รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ข้าคือลอร์ด
ท่านลอร์ด
เนาะเปลี่ยนไฟเบอร์5
ข้าคือพระนางมาลาเรียไข้เลือดออก
วิ
สวัสดีค่ะ หญิงแย้ร้อยลีลาพาสะพรึง
และเบบี้ไมล์ความสวยไม่มีแต่เซ็กซี่มาก
เจอกันอีกแล้วหลังกินข้าวเที่ยง
เวลาบ่ายโมงนิด
กับ OopsTV ไป Oops กันให้สุด Oops กันให้แซ่บ
มีคนตาดีเห็นหนุ่มหน้าตาละไม้คล้ายพระเอกวิกหมอชิต หนุ่มพอสรันแว้นมอเตอร์ไซค์พาสาวนั่งซ้อนท้ายซิ่งออกจากร้านอาหารย่านเลียบทางด่วนรามอินทราหายว้าไปกับความมืด จะใช่พอสตัวจริงไหมไปถามเจ้าตัวดีกว่า
ไม่ได้กลับกับสาวหรอก ส่วนใหญ่นี่กลับกับสาวไม่ได้เพราะมอเตอร์ไซค์ถอดที่ซ้อนออก ขี่ได้คนเดียว แต่ไม่เคยพาสาวซ้อนมอเตอร์ไซค์เพราะซ้อนไม่ได้
แสดงว่าอาจจะเป็นการเข้าใจผิดหรือแบบตาฝาดไปอะไรอย่างนี้
ไม่ตาฝาดคงจริงอะฮะ แต่ว่าคงมันคงจริงแหละ แต่มันคงเป็นเพื่อนมากกว่าไม่มีอะไรฮะ ใช่
เลิกรากับหนุ่มอาร์ตพศุตม์ไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว ล่าสุดกุลสตรีดีแตกน้ำฝนพัชริน ก็ยอมรับว่าตอนนี้มีหนุ่มนอกวงการมาดามหัวใจให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเพื่อนๆก็เป็นคนแนะนำให้
แล้วก็มีแบบที่คุยคุย
เริ่มคุยหรือยัง
ก็มีค่ะมี
คนที่เข้าวินนี่เป็นใครยังไง
โอ้ยอันนี้ยังไม่บอก
คนเดียวกับที่ส่งดอกไม้หรือเปล่า
ค่ะค่ะ
ถูกใจเขายังไงบ้างคะ
ก็คุยกันรู้เรื่องค่ะ แล้วก็เป็นคนดีที่แบบว่าก็น่ารัก
คนในคนนอกวงการยังไงคะ
คนนอกค่ะ
คุยนานยัง
สักพักหนึ่งแล้วค่ะ
พักใหญ่พักเล็ก
ก็ตั้งแต่เลิกอะค่ะ มันเป็นช่วงจังหวะมากกว่าค่ะฝนว่าคือเรื่องอย่างนี้มันเหมือนกับว่า มันบอกไม่ถูกหรอกเนาะว่าจะมาหรือไม่มาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
แต่ดูพี่ฝนก็ happy นะคะ เพราะว่าในรูปก็มีแบบใส่หัวใจอะไรอย่างงี้
happy ก็มีความสุข
อ้ำอธิชาติออกอาการปลื้มที่ถูกโหวตจากคนในวงการบันเทิง ให้เป็นหนุ่มหุ่นเป๊ะสุขภาพดี
ก็รู้สึกดีใจนะครับดีใจแล้วก็ขอบคุณนักแสดงทุกๆคนที่ร่วมโหวตแล้วก็คือจริง ๆ อย่างที่ผมบอกว่า คือ จุดประสงค์ของการออกกำลังกายเนี่ยนอกจากบางทีเราได้ในเรื่องของร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตของเราแข็งแรงแล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้คนอื่นเนี่ย ได้สุขภาพที่ดีเหมือนกัน ในเมื่อคนอื่นเห็นแล้วก็ออกกำลังกายตาม หรือว่ามีการ สร้างระเบียบวินัยของตัวเองมาเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีครับครับ
แต่งงานกับพี่มาร์ท
ครับ
ใจอ่อนบอก
ก็ภายในครึ่งปีนี้แหละ
ยังไม่ได้เลิกวันตายตัว
ยัง
หนุ่มกันนภัทรเผลอหลุดปากพูดว่าสาวทิสาวริธิสามักจะชอบส่งรูปสวยๆมาให้ดูทางไลน์เกือบทุกวัน งานนี้เจ้าตัวก็ไม่ปฏิเสธค่ะว่าไม่เคยส่งรูปให้ผู้ชายดู
คือหนูเป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วก็เหมือนกับ บางทีไปข้างนอกหรือว่าได้แต่งตัวสวยๆอะไรเงี้ยก็ถ่ายรูปเก็บไว้ก็ส่งให้เขาดู
ช่วงวันวาเลนไทน์หรือช่วงเนี้ยเพราะว่ามีแบบงอนพี่กันแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาพาไปเที่ยวหรือแบบมาเจอกันอะไรอย่างนี้
ก็คือจริงๆก็มีบ้างนิดนึงเพราะว่า ตอนแรกเนี่ยบอกเลยว่าดูตารางเขาแล้วรู้มาว่าเขามีงานตอนเย็น แล้วตอนเช้าไม่มีก็เลยแบบเดี๋ยวตอนเช้าไปกินข้าวกัน เสร็จแล้วไปมาเฮ้ยตอนเช้ามันโผล่มาจากไหน <laughs> ก็เลยใช่มีคิวงอกมาจริงๆก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวนัดวันหลังก็ได้ก็วันนั้นหนูก็ไปทำบุญ
อุ๊บปกใหม่ออกมาแล้วค่ะ คู่จิ้นหมากคิมเขาประมวลเรื่องราวมากกว่าคำว่ารักของคู่นี้มาให้บรรดาติ่งชาว MK ได้ฟินกัน
โอ้แถมในเล่มนะคะ ยังมีบทสัมภาษณ์ของกันใหม่ พร้อมเบื้องหลังละครเรื่องกุหลาบลายของนายตะวันมาให้ทุกคนเนี่ยได้แบบว่าจี๊ดกันสุดๆไปเลย โอ้โห ในอุ๊ปส์ปกนี้นะคะ เหล่าดาราเนี่ยเขาได้มาเผยวีรกรรมสุดจี๊ดเวลาที่ไม่ได้อยู่กับผู้จัดการส่วนตัว ถ้าผู้จัดดูนะ เป็นต้องจี๊ดแน่นอน
เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้วีรกรรมของณเดชน์เบลล่า บอยปกรณ์ว่าเป็นอะไรต้องไปหาอ่านในอุ๊ปส์ปกนี้ค่ะ
มีคนเห็นสาวแซมมี่นั่งรถมาคันเดียวกันกับหนุ่มเอสกันตพงศ์มาร่วมงานครอบครูที่บริษัทพอดีคำซึ่งแซมมี่เนี่ยก็รีบชี้แจงทันทีว่าไม่ได้มาด้วยกัน
เหมือนมีใครก็ไม่รู้ให้คิวพี่เอสขับรถเข้ามา ก็มาเจอกันป้ากันกลางทางเขาก็เลยลงค่ะ เราก็ไม่ได้มีอะไรปิดบังนะ ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วว่าลงมาแล้วแบบอ้าวทำไมแยกกันมาเดี๋ยวก็มีคนสงสัยก็จะแบบว่าอีกประเด็นนึงอะไรเงี้ยค่ะคือคนเคยร่วมงานกันอยู่กันมาหลายเดือนอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าอย่างนั่งอ่ะให้นั่งแยกกันก็แบบเดี๋ยวคนก็อ้าวทำไมนั่งแยกกันอะไรเงี้ยก็ เป็นเพื่อนร่วมงานกันค่ะ
หลังจากปีที่แล้วต้องแท้งลูกคนแรกไปมาปีนี้เอ๊ะศศิการก็เดินหน้าปรึกษาคุณหมอเพื่อปั๊มทายาท
ปีนี้เองเนี่ยก็เริ่มปรึกษาคุณหมอทำอะไรเงี้ยแต่ว่ายังไม่ถึงขั้น IVF เพราะว่าคุณหมอเองก็บอกว่าเราไม่ได้ผิดปกติถึงขนาดที่จะต้องทำอะไรเงี้ยก็ยังใช้วิธีที่เกือบเกือบธรรมชาติ 100% อยู่ ด้วยความที่คุณสามีอยากมีมากอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะตั้งใจว่าปีเนี้ย จะตั้งใจเต็มที่ละก็คือถ้าปีนี้ยังไม่ได้อีกก็ค่อย ก็ช่างมันแหละ
ทำเอาแฟนคลับบานาน่าของมังกี้คิงฟินไปตามๆกัน กับงาน fan meeting ครั้งแรกของหนุ่มเจมส์จิรายุ ที่เจ้าตัวเนี่ยจัดเต็มทั้งร้องทั้งเต้น สมกับราคาที่บินไปฝึกปรือถึงเกาหลี เห็นลีลาแล้วน้องๆศิลปินเกาหลีเลยล่ะค่ะ ส่วนแขกรับเชิญคนสำคัญก็ไม่ใช่ใคร เป็นผู้จัดการส่วนตัว ปิ๊กชาญฉลาดนั่นเอง ที่มาร่วม featuring กันในเพลง 40 ยังแนว งานนี้นอกจากหนุ่มเจมส์จิจะได้กำลังใจจากแฟนๆแล้ว ก็ยังมีครอบครัวจากจังหวัดพิจิตรตามมาเชียร์กันทั้งบ้านอีกด้วย
เป็นกำลังใจให้กับเขาเพราะว่าเป็นครั้งแรกของเขาเหมือนกัน ก็เลยต้องให้กำลังใจกันมาทั้งครอบครัวเลย คุณยายก็มานานาก็มาค่ะมากันเยอะแยะเลย
ก็ภูมิใจทุกอย่างนะที่เขาทำความสามารถมีความสามารถในตัวเขาเองได้ครับเท่านี้เราก็พอใจแล้วฮะ
กับข่าว OopsTV ที่เราจัดกันไปให้แล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาจี๊ดกับแฟชั่นของสาวๆกันค่ะ
พร้อมค่ะ
จี๊ด ขณะนี้ได้เวลาตรวจจับแฟชั่นของสาวๆกันแล้วค่ะ
จะมีใครกันบ้าง และจะมาในธีมอะไร ไปดูกันใน
ได้เวลาตรวจจับแฟชั่นสาวสวยในชุดมินิเดรส ใครใส่แล้วเซ็กซี่ lovely ที่สุดไปฟาดไฟกันเลยค่ะ ขวัญอุสามณีดูสวยหวานสไตล์เจ้าหญิงด้วยมินิเดรสเกาะอกพอดีตัว แอบมีผ้า see-through ซ้อนทับเดรสอีกที ช่วยให้ชุดเนี่ยโดดเด่นยิ่งขึ้น ส่วนทรงผมก็ถักโบใส่มงกุฎและก็ต่างหูสไตล์วินเทจยิ่งช่วยให้สวยหวานขึ้นไปอีก อ้าวฟาดไฟเขียวไปเลย ใหม่ดาวิกามาในชุดมินิเดรสเกาะอกสีเขียวมิ้นท์สุดจี๊ดตัดกับกระโปรงบานสีขาวดูแล้วเหมือนตุ๊กตา ต่างหูดอกไม้ยาวระยะก็ match กับรองเท้าส้นสูงสีเงิน metallic ผมสวย makeup ฉ่ำแหมอย่างนี้ก็รับไฟเขียวกลับบ้านไปแบบสวยๆ น้ำชาชีรณัฐกับชุดมินิเดรสเข้ารูปสีขาวตัดขอบแดงสุดเซ็กซี่พร้อมผมสีแดงแซ่บเวอร์ช่วยเสริมให้ชุดเด่นเด้งแต่ลุคนี้เนี่ยกลับดูโล่งไปนิดนึงฟาดไฟเหลืองบวกใบสั่งให้ไปเพิ่ม accessory เป็นต่างหู หรือกำไลสักเส้นถึงจะเลิศค่ะ
ไม่เป็นไรน้ำชาใจเย็นเอาใหม่
เจอกับเราสองคนได้ใหม่วันจันทร์หลังกินข้าวเที่ยง
เวลาบ่ายโมงนิด
กับ โอ้ ทีวี
โพลิพัทจัดให้